สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์วันนี้เอาใจสายซิ่ง สายสปอร์ตของค่าย Big Scooter นะครับ ถ้านึกถึง Big Scooter ที่มีสมรรถนะเรื่องของการขับขี่ feeling การขับขี่ และก็ความเร็วนะครับ อันนี้เป็นอีกตัว ทางเลือกหนึ่งนะครับ ในราคามือสองตอนนี้นะ ราคาถูกกว่า Forza บางตัวอีกนะ นี่ผมจะมานำเสนอนะ เพื่อนๆก็ ติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็น Yamaha Tmax500 นะครับ สีเขียวรถออกศูนย์ Yamaha นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนรุ่นนี้ผมมีนำเข้ามาเองด้วย ก่อนช่วงที่ศูนย์ Yamaha ก็มาเปิดตัวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งรถที่นำเข้าแบบจดประกอบกับรถศูนย์นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์ Yamaha นะครับ ก็จะดีกรีดีกว่าตรงที่มันเป็นรถศูนย์เนาะ มันไม่ใช่รถจดประกอบ นะครับ คันนี้รถปี 09 นะครับ สีทำใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นสีเขียวแบบ เขียวสะท้อนแสงนะครับ ตัดสีดำนะครับ ตัดสีดำเงา แล้วก็มีเรื่องของเทาด้านมาขีดไม่ให้มันดูไอ้นี่เกินไปนะครับ แล้วก็คันนี้มีของแต่งแน่นอนนะครับ ของแต่งบางคนอาจจะมองว่าไอ้นี่มันท่อเดิมนี่นะครับ มันเป็นท่อเดิมแต่ว่าไม่ใช่ท่อเดิมของรุ่น 500 นะ ผมใส่ท่อเดิมของปีใหม่นะครับ ใส่ท่อของตัว 530 นะครับ ก็ท่อมันก็จะ รูด้านในก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นโฉมนี้เป็น 500 ใส่ท่อ 530 ก็ทำให้มันโฟลว์ออกดีกว่านะครับ ส่วนใครจะใส่ท่อแต่งตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นสำหรับท่อ T-Max อยู่นะ ราคาลดมากกว่า 50% ผมบอกให้เลยนะ <laughs> ยังไงก็ถ้าใครติดตามก็มาแล้วกันนะครับ อันนี้ผมให้ดูเอกสารเล่มทะเบียนก่อนนะครับ เล่ม อันนี้เป็นจัดไฟแนนซ์ของราชธานีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นปีคศ 2009 นะครับ ออกเล่มใหม่นะครับ ออกเล่มใหม่นี่ไม่ได้ชำรุดสูญหายนะครับ หรือว่ารถอุบัติเหตุนะครับ อันนี้แทนฉบับรายการเต็ม แทนฉบับรายการเต็มก็คือรายการต่อนั่นแหละครับ รายการต่อภาษีนี่แหละครับ นะครับ พอมันสุดหน้าแล้วมีแค่หน้าเดียวหน้า 16 พอมันสุดหน้าแล้วมันก็ต้องขึ้นเล่มใหม่ เพราะว่ามันรายการต่อภาษีเต็มนะครับ ประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเล่ม แน่นอนนะครับ เล่มสวยงาม แล้วก็ทะเบียนผมให้ทะเบียนเลขนี้เลยนะครับ ทะเบียนสวยนะ เพราะว่ามันตรงรุ่น 500 cc นะครับอสอ500 นะครับ ทะเบียนสวย เห็นไฟท้ายแบบนี้แน่นอนนะครับ ไฟท้ายแต่งเป็น LED นะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ยางเป็นเพียรี่ลายสายฟ้านะครับ ล้อทำสีทอง ทองแบบทองมาเชสเนาะ แล้วก็เบาะหุ้มใหม่ ก็เดินได้คู่นะครับกันขาดกันอะไรนะครับเบาะสวย นะครับมาถึงด้านหน้าก็จะมี windshield ด้านหน้าของ Malossi นี่ครับผมบอกเลยว่าชิลแท้ดียังไง คุณจะผ่านไปกี่ปีชิลมันก็ยังดูใหม่อยู่คือมันรอยขนแมวแทบไม่มีอ่ะเพราะว่า ชิลแท้เนี่ยมันดีตรงนี้แหละครับเรื่องของเสียงเลยนะ เนี่ย โยกเนี้ยคือชิวปลอมเนี่ยเวลาใส่ลงไปเนี่ยบางทีมันเบียดยางเนาะมันจะเงี้ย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 อะไรเงี้ยเนี่ยชิวแท้มันจะ ไม่ดังนะครับกระจกมองข้างเดิมนะครับไฟหน้าสวยนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าใส่เป็น LED เพราะว่ารถศูนย์เนี่ยมันจะเป็นไฟเลี้ยวที่ยื่นออกมาอย่างนี้เนาะยื่นแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวซึ่งมันไม่สวยนะครับสีเป็นสีเขียวแบบมีมุกอยู่ด้านในนะครับมุกอยู่ด้านในถ้าส่องไฟดีๆเนี่ยจะเห็นเหลือบของสีมุกนะครับก็ถือว่าสวยงามดีนะครับดิสจานดิสหน้านะครับของ ARASHI นะครับทางด้านขวาและด้านซ้ายนะครับหม้อน้ำอยู่ด้านในนี้นะ ภาษีไม่ขาดนะครับแล้วก็จานดิสคู่หลังไอ้จานดิสหลังก็เป็นของ ARASHI เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับปั๊มเบรก Brembo แท้นะครับเจ้าของเดิมใส่มานะครับใส่มา Brembo หลัง อันนี้ก็ฝาครอบเครื่องอะไรทำสีเก็บสีให้ใหม่สวยงามทีเดียว ฝาครอบชุด CVT ซ้ายขวาเป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนแท้ นะครับแล้วก็คันนี้ชุดชามนะครับชุดชามด้านในเนี่ยเป็นของ Malossi นะครับสายพานก็เป็นของ Malossi นะครับท้ายสั้นแต่งนะครับท้ายสั้นแต่งยึด นะครับยึดป้ายทะเบียนให้มันดูแบบตูดแหลมๆเนาะ นะครับแล้วก็คันนี้ทำท่อน้ำที่ชอบผุของรถรุ่นนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีปลายแฮนด์แต่ง อันนี้ของ Rizoma แต่อันนี้ผมดูแล้วเป็นงานก๊อปปี้ไม่ใช่งานแท้นะครับคืออะไรที่มันเป็นของแท้ผมบอกของแท้นะอะไรที่มันเป็นของเทียมเป็นงานสำเนาก๊อปปี้ผมก็บอกตรงๆนะจะได้ชัดเจนนะครับผมก็ของแต่งค่อนข้างที่จะเยอะเลยกับราคา Forza 300 เพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้วว่ามันราคาเท่าไหร่ผมต้องบอกแบบนี้ครับ T-Max 500เนี่ยที่เป็นโฉมเนี้ยตัวนี้อย่างคันนี้ผมขายอยู่139คันนี้ของแต่งยังน้อยกว่าคันนี้อีกนะแต่ทำไมคันนี้ถึงขายถูกกว่า นะถูกกว่าคันนี้นะคันนี้ผมเปิดแค่ 110,000 บาทนะครับ 110,000 บาทเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 100,000 บาทก็คือดาว 10,000 บาทก็ ผ่อนได้เลยหรือถ้าลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวได้นะครับคันนี้ทำไมถึงขายถูกกว่าผมต้องบอกนี้ครับว่าเราขายรถตามต้นทุนที่ได้มานะครับไฟเลี้ยวเดิมไฟเลี้ยวเดิมจะยื่นแบบนี้แต่นี่ผมใส่ไฟเลี้ยวแต่งให้นะครับคร่าวๆนะประมาณนี้นะครับสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 4414111 นะครับก็ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมโอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ เดี๋ยว <laughs> พอดีเมื่อกี้ลูกค้ามาผมก็รีบไลฟ์ให้จบแล้วก็ คุยกับลูกค้าลืมไปว่าลืมสตาร์ทให้ฟังนะครับ มาต่อคลิปนิดนึงแล้วกันนะครับมีวัดโวลต์Kosoติดมาให้เรียบร้อยนะครับไฟชาร์จสมบูรณ์เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ฟังเสียงกันดู พอสตาร์ทเสร็จแล้วเดี๋ยวโวลต์ไฟชาร์จจะขึ้น14กว่าอันนี้คือไฟชาร์จสมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ คือรถดูแลดีครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะแล้วก็คลัตช์เปลี่ยนแล้วแล้วก็สายพานใหม่นะครับชุดขับเคลื่อนของ Malossi อยู่แล้วนะครับรถเลขไมล์ตอนนี้ 71,789 กิโลไมล์แท้นะครับถามว่าวิ่งเยอะไหมก็ 70,000 กว่าโลถือว่าเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ารถมีการดูแลดี service ดีนะครับถ้าสังเกตได้เลยคือ เรือนไมล์ยัง ไม่ไหม้นะครับธรรมดาเรือนไมล์ของ T-Max รุ่นนี้ตรงกลางนี่มันชอบไหม้ชอบด่างชอบซีดอันนี้คือสวยใสเลยนะครับตัวหนังสือชัดทุกอันนะครับ น้ำมันเต็มถังความร้อนยังไม่อุณหภูมิยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ แต่คันนี้เป็นแต่เทลล่าเรียบร้อยแล้วนะครับไฟสูงไฟต่ำเรียบร้อยหมดไฟขอทางไม่มีเพราะว่าเป็นรถ ศูนย์ นะครับไฟข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งไฟสูงเป็นปกติของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้ติดคู่ต้องเปิดปิดไฟสูงแล้วก็เจ้าของมีการใส่หลอด LED เดิมมาด้วยไอ้หลอดใส่หลอดไฟหรี่โทษทีนะครับธรรมดามันจะไม่มีนะไฟหรี่ตรงนี้มันจะไม่ติดนะครับแต่ว่ามันมีรูอยู่นะแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทาง Yamaha ไม่ใส่หลอดมาให้ <laughs> ไม่ได้ใส่ขั้วมาให้ด้วยแหละนะครับเก๊ะหน้าด้านซ้ายขวาก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนี่สภาพคือสภาพถือว่าดีนะเพราะว่าสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบหมดเลยอ่ะ แล้วก็ fairing นะครับ fairing นี่สนิท หมดทุกจุดนะครับทางด้านขวาแล้วด้านซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับใต้เบาะนี่เติมน้ำมันกัน น้ำมันก็เติมตรงนี้9 95โซฮอล์ได้นะครับโช้คใต้เบาะนี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับโช้คใต้เบาะเปิดแล้วเด้งเลย นะครับสปริงใส่ให้เรียบร้อยกุญแจสำรองมีนะครับอันนี้พรบอันนี้สำเนาพรมใต้เบาะนี่สวยๆนะพรมยังสภาพดีอยู่เลยนะครับนี่ใต้เบาะเรียบร้อย นะครับก็ ราคาดีนะ110,000 บาทนี่ถือว่า ถูกมาก นี่รีเลย์สตาร์ททุกอย่างเราเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับก็เครื่องยนต์ดีนะครับ ก็ คันนี้อยากหล่อหาท่อแต่งใบหนึ่งใส่หล่อเลยในราคา Forza 300นะครับประจานตรงจานดิสอะไรมาก็ให้มาครบอยู่แล้วนะครับชิวหน้าก็ชิว Malossi แท้ รถก็ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับสวยงามนะครับสีเงานะคอนโซลด้านในเนี่ยสวยหมดเลยนะครับเงาหมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวจะตัดต่อคลิปแล้วเดี๋ยวลงเป็นคลิปเดียวกันขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ